ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไปที่โลกเวทมนต์กันนะทุกคน โอ้นี่ ขนลุกว่ะภาณุ
ขนลุกจริง
ขนลุกเลยทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเล่นหนังฉากหนึ่งนะทุกคนนี่แต่เดี๋ยวเขาจะบอกให้เราทำท่าทางใช่ไหมทุกคนแต่บอกเป็นภาษาญี่ปุ่นแย่แล้ว พังอยู่ในต้นไม้แบบเนี้ยโคตรเท่อะทุกคนรถจริงๆนะเนี่ยกินได้จริงปะวะแต่มันมีกลิ่นดินด้วยว่ะ ทิมมี่ไทม์ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไปที่โลกเวทมนต์กันนะทุกคน
คุณบอกว่าที่ทำไมผมพูดไม่ค่อยไหว
ภาณุไม่สบายนะคะทุกคนมันอ่อนแอทุกคนทิปอะล่อหมดคนเดียวเลยเหมาหมดไม่สนลูกใครป่วยตลอดเวลาป่วยตลอดกาลและป่วยตลอดไปนะคะเนาะนางก็เลยบอกว่าเสียงไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันจะไม่มีทางมาหยุดความสนุกของเราในวันนี้นะคะวันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไป Warner Brothers Studio Harry Potter สักอย่างทุกคนมันคือสตูดิโอ
เพิ่งเปิดใหม่เหรอ
Harry Potter นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยอะไรที่เป็น Harry Potter ที่ญี่ปุ่นมันจะอยู่ที่โอซาก้าใช่ปะเราก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดเว้ยจนแบบวันหนึ่งอะเห็นพี่ส้มอะเห็นเขามาโตเกียวเว้ยแล้วเขาก็มาลงอะไรเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เลยแบบเอ๊ะมันมีที่โตเกียวด้วยเหรอก็เลยถามพี่ส้มนะคะพี่ส้มก็เลยบอกว่ามันมีสตูดิโออยู่ที่โตเกียวจริงๆทุกคนที่โอซาก้านั้นอาจจะเป็นแบบว่าในโซนสวนสนุกเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าของโตเกียวจะเป็นแบบว่าสตูดิโอ
อืม อืม สตูดิโอนี่หมายถึงว่าเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณนั้นเป็นแบบฉากที่ใช้ถ่ายทำเป็นมันน่าจะมีอะไรว้าวหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะก็เคยเห็นผ่านตาผ่านในอินเทอร์เน็ตมาเยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าอยู่โตเกียวถ้าจะมานะคะต้องจองล่วงหน้านะทุกคนเพราะว่าเหมือนอ่านมาว่าเขาไม่มีขายหน้างานนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราจองมาเวลา
อ๋อ อืม
บ่ายโมงครึ่งนะทุกคนเขามีเป็นรอบๆนะคะก็คือต้องจองเป็นเวลารอบมาอยู่ได้กี่ชั่วโมงจำไม่ได้อะทุกคนมันมีเวลากำหนดแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันอยู่ได้ทั้งวันหรือมันจะน่าจะมีเป็นรอบๆนะทุกคนเพราะว่า
อืมเป็นครั้งแรก
ก็ต้องออกให้รอบใหม่เข้าไปอุ้ยทุกคนเราเจอพ่อหนุ่มจากบ้านงูเขียว
อืม อ๋อ ศาสตราจารย์สแนป
เอ้ย ซูราสเนป
เสียงผมโคตร
เฮ้ยฟูจ้า
เสียงผมโคตร
I just finished my day shift.
แย่
It's been working my patience. You've been going through the same shit. 40 hours on a paycheck. Yeah, we had a few.
ไงนี่คือหุ่นแฮกริดของไซจริงปะ
ไม่แน่ใจ
จริงเหรอเขาตัวใหญ่เท่านี้เลยเหรอจริงๆ
เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าทำไมเขาถึงตัวใหญ่เท่านี้อย่าง
ทุกคนดูดิ
ตอนนี้เรายังไม่เข้าไปนะก็คือรอบๆอ่ะบรรยากาศดีมากเลยทุกคนข้างหน้านะคะมีการต่อคิวกันเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปต่อคิวกันก่อนดีกว่า ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เข้าแถวนะคะ เพื่อที่จะเอา QR ที่ซื้อนะทุกคนไปสแกนข้างในนะคะ เตรียมค่ะ เตรียมเข้าสู่โลกเวทมนต์นะคะ
ถ้าเกิด
ทุกคนเข้ามาเราพลาดได้ไงเนี่ยเราเจอมังกรนะเนี่ย ผมมองแทบไม่เห็นทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วค่ะ อยู่ในห้องโถงนะคะ ทุกคนนี่ซึ่งมันจะมีบริเวณนะคะ มันน่าจะเป็นโซนขายของอะทุกคนโอ้มีน้องลากไม้อย่างนี้ทุกคน <laughs> อันนี้คือเมนเด็กป่ะทุกคน ที่มันขี้ร้องขี้ร้องป่ะ แล้วด้านในนะคะ ก็จะเป็นขายแบบนี้ทุกคน กระบอกน้ำสวยมาก ว้าว อันนี้3,000 บาท
ว้าว
3,126 บาทนะทุกคน
ผมว่าให้คุณแต่งตัวดีกว่าผมไม่ใส่ดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมเก็บตังค์ซื้อเสื้อหลุยส์วิตตองครับมีไม้ของลูน่าลูน่าเลิฟกู๊ดคืออะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้คือใครอ่ะโอ้อันนี้ดาโกมาฟรอยนี่มันฟรอยเนี่ยไม้ของมันฟรอยว้าวนิวสแกมเดอร์เริ่มทีมนิวสแกมเดอร์นี่คือใครเฟนดี้บิดบิดเหรอ
นิวสแกมเดอร์เรื่องนิวสแกมเดอร์
โอ้นี่โอ้เจ๋งอ่ะผมอยากได้เลยอ่ะ
ไม้อะไร
ผมอยากได้ของอันนี้
นี่ของ Professor Snape นี่
อ๋อ
ไม้ศาสตราจารย์สเนปนะคะไม้เฮอร์ไมโอนี่ทุกคน
ทำไมวันนี้ก็ดีนะ
เฮอร์ไมโอนี่เนาะ
มีมันเดอร์มอร์ให้ผมไหมอันนี้น้ำไม้มันเดอร์มอร์ไหมกระดูกอะถ้าผมจะไม่ผิด
ใช่ลอร์ดโวลเดอมอร์
เอาไม้ให้ผมอันนึง
คุณจะเอาจริงเหรอ
ใช่ผมเป็นวันเดอร์มอร์ผมชอบวันเดอร์มอร์ผมชอบเพราะว่าเขาหัวเท่นี่ผมครับไม้หลอดวันเดอร์มอร์ 4,600 เยน
หรอ ไปค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วทุกคน อ้าวหันมา นี่
อยากได้หน้ากากวันเดอร์มอร์นะ
ฮะ
ไม่มีหน้ากากก็เลยเนี่ยพอเป็นวันเดอร์มอร์ได้แล้วไหนขอดูคุณบ้างดิ
นี่ผมกลายเป็นสาวกริฟฟินดอร์นะทุกคนอยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่แต่กลายเป็นแฮกริดได้ไงวะนู เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปข้างในกันแล้วนะทุกคน เพราะป่านนี้นะคะ เราเสียเวลาเป็นชั่วโมงแล้วทุกคนแนะนำว่าถ้าใครจะมานะ ให้มาก่อน ถ้าแบบอยากแต่งตัวอยากซื้อของซื้อเสื้อผ้านะทุกคน มาก่อนค่ะ เพราะว่าเราก็เสียเวลาไปฟรีๆแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงนะคะ เราก็จะเจอนี่ น่าประหลาดใจมากก็คือมีน้องนิวสกาแมนเดอร์อยู่ตรงนั้นด้วย ไม่น่าเรียกว่าน้องนะนิวสกาแมนเดอร์ทุกคนนู่น ก็มากับเขาด้วยนะฮะ
ไม้ผมคือไม้วันเดอร์มอร์ เอสเปรสโซ่
เอสโซไม่ใส่นม ทุกคนคะเมื่อกี้มันจะมีจุดที่เขาห้ามถ่ายอยู่นะมันจะเป็นหนังที่แบบให้เขาให้ดูแบบเบื้องหลังหลายๆอย่างทุกคน คือแบบดูแล้วอินมากเลยนะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเขากำลังเปิดปราสาททุกคนให้เราเข้าไปด้านใน
โลกเวทมนต์ของจริงอะโดนเอสเปรสโซ่
ไม่ใส่นม
ของจริงด้วย
โอ้นี่ ว้าว โต๊ะอาหารยาวมาก ว้าวขนลุกว่ะภาณุ
ขนลุกจริง
ขนลุกเลยทุกคน <laughs> คือมันอลังการมาก เราจะเข้าถึงข้างหน้าไหมทุกคนคืออยากไปดูข้างหน้านะคะจะมีดัมเบิลดอร์ยืนอยู่นะทุกคน เก่งอะทุกคนเก่งนะเอาจริงๆแบบคนทำพ็อปคนตกแต่งฉากคนที่แบบเบื้องหลังเก่งมากนะทุกคน สักวัน Epic Time จะทำ production แบบนี้ให้ได้
โอ้ อันนี้ผมคิดว่าเขาทำหลายเป็นพันคนพันกว่าคนในการทำทุกอย่างออกมาไงใช้คนเยอะ
ใช่ จริงๆถึงจริงแค่ตัดต่อเอยซีจง
เป็นพัน
CG เอยโอ้โหทุกคน่
ใช
ไม่อยากจะคิดนะฮะ
คือเห็นว่าเมื่อกี้มันแค่บันไดนะแล้วพอใส่โอ้โห ผมก็ของจริงนะเนี่ย
โหดเลย
ทำโคตรเหมือนอะ
นี่ไงทุกคนเจอแล้วบันไดเมื่อกี้
โอ้
บันไดที่มันแบบเคลื่อนย้ายทิศทางตามใจ มาค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ ว้าวว้าวนี่น่าจะเป็นหอพักของแต่ละบ้านทุกคน ขนลุกว่ะเท่มากเลยอ่ะเนี่ย ฉากเนี้ยที่เขานั่งอยู่กันในห้องพัก ทุกคนคะตอน นี่นะคะ เรากำลังจะไปเล่นหนังฉากหนึ่งนะทุกคนนี่เขาบอกให้เราเป็น experience ที่แบบไปเชียร์กีฬาควิดดิชนะคะทุกคนเหมือนในหนังอ่ะนี่คือยูนิฟอร์ม
นี่คือชุดแข่งขัน
ใช่ต่อคิวนะคะทุกคนต่อคิวรอเข้าไปเชียร์ เอ้า
อยากไปเจอเขาในโรงเรียน
รอก่อนนะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้คิวเข้ามาใช่ปะเขาจะมีฟิล์มให้ดูก่อนนะทุกคน นี่ ของเราเป็นกริฟฟินดอร์ทุกคน บ้านน่าจะเป็นสลิธีรินนะฮะ มาแล้ว
絶好のクイディッチ日和だ。皆さんが出演するのは
แต่เดี๋ยวเขาจะบอกให้เราทำท่าทางใช่ไหมทุกคนแต่บอกเป็นภาษาญี่ปุ่นแย่แล้ว เดี๋ยวรอดูนะทุกคนตอนที่ถ่ายอยู่อาจจะถ่ายมาไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่าถ่ายเสร็จแล้วจะเป็นยังไงทุกคนไปดูปะเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลงานเรากันนะทุกคน มาแล้ว โคตรเกรียน <laughs> เขินอะทุกคน
ผมไม่หมอบคนเดียวคนอื่นหมอบหมดผมไม่หมอบเลย
ทำไมอะไม่หมอบ
เท่
ไม่หมอบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะทุกคนตอนที่พี่เขาอธิบายก็อาจจะแบบฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็รู้ว่าอ๋อน่าจะประมาณหลบกล่องข้างบนนะทุกคน <laughs> อะไรวะงง งงนิดหน่อยนะคะทุกคนจำถ้วยนี้ได้ไหมถ้าคุณจำได้บอกเลยผมจำไม่ได้ หยอกหยอกให้มันถ้วยอัคนีไงทุกคนนี่ที่แบบหยอดชื่อลงไปแล้วแบบเริ่มเข้าไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นๆนะทุกคนที่มีโรงเรียนที่คนนี้ที่เป็นแฟนแฮกิดอะจำได้ไหม โอ้ทุกคนดูสิ คือเชื่อว่าถ้าแฟนแฮร์รี่มาที่เนี่ยกรี๊ดแน่นอนทุกคนกรี๊ดสลบเพราะว่าทุกอย่างอะรู้ไหมว่ามันมี story หมดเลยทุกคนมันแบบมันส่งผลต่อภาพในเรื่องหมดเลยทุกคนแล้วมันแบบกรี๊ดอะทุกคนถ้าสมมติคนที่แบบชอบแบบคลั่งมากๆทุกคน ต้องมานะทุกคนที่เนี่ย ทุกคนคะเราเจอตู้หนึ่งนะทุกคนที่เขาจะบอกหมดเลยว่าไม้คทาอันไหนนะคะเป็นของใครนี่เยอะมากๆมีทั้งหมดกี่ไม้วะเนี่ย33ไม้นะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูโอ้ของเราก็มีนะทุกคนนี่ คุณเกรนเจอร์นะฮะ โอ้ทุกคนฝั่งนี้นะฮะ
With that direction, we started to interpret every character's
<laughs> ไม้กวาดจริงๆเขาขี่แบบนี้เหรอทุกคน ขี่เป็นจักรยานเลยทุกคน อันนี้คือกระเป๋าของคุณนิวป่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยมีสัตว์ออกมาด้วยเห็นป่ะ แอบมีมือด้วย
It's a million times
ชื่อเรื่องอะไรนะทุกคนเขามีให้ทำหน้ากากด้วยนะฮะ แล้วมันจะไปขึ้นตรงนี้ค่ะ หน้ากากเขาจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆด้วยข้างบน เห็นปะข้างซ้ายล่างเห็นปะ เห็นแล้ว เห็นแบบใหม่ ทุกคนตอนนี้นะคะ เดินไปเดินมาภาณุก็หายสาบสูญจากเราเป็นที่เรียบร้อย เราก็ยังมานั่งดู costume นักแสดงทุกคนเจ๋งอะทุกคนชุดนี้เป็นภาพจำมากเลยทุกคนหลายๆคนน่าจะจำได้เนี่ย คือเขาใส่นานหรือไงไม่รู้ทุกคนแต่มันจำได้มากเลยคนมันเหมือนหัวลอยได้เลย อ๋อเขามีไม้จับข้างหลังตกใจทุกคน นึกว่าหัวลอยได้นะทุกคน
เขาบอกว่าเป็นรูปปั้นอาจารย์ใหญ่คนแรกของฮอกวอตส์ผมแอบผมแปลอังกฤษออกไง
อ๋อเหรอในมือถืออะไรอยู่อะ
นะ กล้องถ่ายรูป
อ๋อแอปไม่ใช่แอปแปลภาษาเนาะ
ใช่ ผมพาไปดู
อะไร
ผมไปอ่านมาหมดแล้วแต่ผมอธิบายให้ฟังเขาบอกว่า วันเดอร์มอร์ที่มาเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นปีศาจแบบที่ของอะไรเนี่ยเป็นต้นแบบเขาก็เลยสร้างขึ้นมาให้ดูเป็น devil อะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งดูน่ากลัวเหมือนสัตว์ป่าก่อนที่ทีมพุทธจะเลือกใช้รูปลักษณ์ที่ดูมีมนุษย์ทำมากขึ้นเพราะตอนแรกก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย ใช่นี่คือต้นแบบแล้วเขาก็
เฮ้ย เหมือนนะเนี่ยภาณุแลบลิ้นดิ <laughs> ที่เมื่อกี้ไทยดูนะทุกคนมันคือ Horcrux เขาเรียกว่า Horcrux
ออกัสคืออะไร
Horcrux ก็คือของที่แบบว่าพวกเนี้ยที่มันมีวิญญาณวอลเดอมอร์ไง
ทำไมมันต้องใส่วิญญาณไว้ในนี้นะผมรู้
ก็ไม่งั้นมันจะตายง่ายไง
อ๋อคือแบ่งตัวเองในหลายตัว
ใช่ แบ่งให้แบบตามหายากๆจะได้ตายยากๆ คือนักแสดงเขาต้องเก่งมากเลยนะเพราะว่าเขาอะเหมือนเล่นกับอากาศอะทุกคนเพื่อที่จะมาแบบให้แบบเอาไปแต่ง CG ต่อนะทุกคนแล้วมันต้องเล่นให้สมจริงแล้วทั้งที่ใช่ทั้งที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะแต่เราต้องเล่นให้มันเหมือนว่าแบบอุ้ยน้ำมาแล้วเราต้องวิ่งหนีน้ำโน่นมานี่มาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
จินตนาการ
เขาใช้วิธี ใช้ไม้กายสิทธิ์นะคะให้เขามองเห็นไงดูดิ
ทำไมมีเครื่องระบบตรงเนี้ยหมุนอยู่
ไม่ใช่คุณอย่าไปพูดกับเขาสิผมใช้ไว้ไม้เวทมนต์ บอกเบสทีทำพบแบบนี้ให้ในบ้านหน่อย รุ่งขึ้นเบสโทรมาฮัลโหลพี่หนูลาออก ทุกคนเขามีโชว์อยู่เลยเฮ้ยทุกคนดูสิ เฮ้ย เนี่ยทุก คน โอ้เก่งอะ คือเราตกขบวนนะทุกคนมาไม่ทันนะคะเมื่อกี้เขามีการแสดงโชว์เหมือนเป็นวิชาไล่มนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่ค่ะฉากที่เขาแสดงเมื่อกี้นะพี่เขาเข้าไปแล้วอะ วิชาแบบป้องกันตัวจากศาสตร์มืดป่ะทุกคนคิดเอาเองนะไม่รู้เดามาไม่ทันมาถึงงานเลี้ยงเลิกแล้ว เฮ้ยเหมือนจะมีการแสดงมาอีกแล้วจริงด้วยทุกคนมันคือห้องไอ้นี่เรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเขาเรียกแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาอยู่ข้างหน้ากันบ้างนะทุกคน โอ้ นี่เขากันได้ทุกคนกันได้ โอ้ โห ไฟดับแล้วเราจัดการตัวยุ่งได้แล้วทุกคนโอ้เท่มากเลย ไหนเนี่ยเอาดูโชว์เสร็จแล้วภาณุอื่นเสร็จยังเนี่ยฉันฆ่าปีศาจตายแล้วภาณุยังฆ่าปีศาจอื่นไม่ตายอีกนะฮะ นางกำลังบอมอยู่นะฮะทุกคน โอ้นี่ไงทุกคนป่าของบ้านแฮกริดนะทุกคนโอ้ต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่มาก น้องแฮกริดกับคู่ใจเขานะ โอ้ยทุกคนนี่ไงรถที่รอนขับมากับพ่อแล้วมันชนรถที่มันบินได้นะทุกคนแรมโบ้คาร์พังอยู่ในต้นไม้แบบเนี้ยโคตรเท่อะทุกคน รถจริงๆนะเนี่ย คนข้างในมีให้เล่นไปเล่นไหมไม่รู้เหมือนกันผมเห็นเขาไล่มนต์ นี่คือทำยังไงเอ่ย how to อ่ะนี่เขาสอน มนต์อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยทำไมคุณทำได้อ่ะเฮ้ยคุณสร้างผู้พิทักษ์ของคุณป่ะ
ใช่
เขาให้หมุนวนๆแบบนี้นะทุกคนนี่ ผมก็สร้างอยู่ผู้พิทักษ์ผมไม่มา ไม้ปลอมปะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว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 อุ้ยทุกคนตัวอะไรอะม้าเหรอ เฮ้ยภาณุเขาได้ม้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมของคุณตัวกระจิ๋วนึงอะ
เดี๋ยวผมสร้างใหม่แล้วคุณสร้างใหม่ดิ
คุณสร้างใหม่ กวางเหรอ
ใช่ใช่
ตัวอะไรอะ เฮ้ย อุ้ยหมาป่า ไปแล้วคนเราออกมาสู่โลกกว้างและข้างนอกก็เป็นนี่ค่ะ นี่มันบ้านแฮกริดนี่นะ ข้างหลังเป็นกระท่อมแฮกริดนะทุกคน บ้านแฮกริดเหมือนเลยอ่ะดู prop เขาดูความประตูเขา พักกินอาหารว่างแป๊บนึงนะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะเป็น butterbeer นี่ แล้วก็นี่ฮะป๊อปคอร์นแล้วก็ขนมกรอบๆนิดหน่อยหิวนิดหน่อยทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันนะคะ ออกมา วานิลาซ่าๆ หวานมาก มากสุด
แก้เขาให้กลับด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่นะเหมือนใช่นะเพราะว่าฝั่งขวาล้างแก้วกัน
เพราะว่าแพงอยู่นะ 1,100 เยนอ่ะ
ใช่ คุณต้องกินข้างบนผสมข้างล่างแล้วมันจะอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้มันนัว
อืม
ไม่เคยกินรสชาติอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า
อืม
นุ่มเนาะฟองนุ่ม
นุ่ม อร่อย
อร่อย
ถ้ากินแบบจริงๆต้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณมีหนวดแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปยื่นต่ออาหารเวทมนต์อร่อยยัง
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะเมื่อกี้หลังจากไปเติมพลังเป็นบัตเตอร์เบียร์กับป๊อปคอร์นมาเรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็วันนี้น่าจะเป็นบ้านแฮร์รี่เนาะค่ะเนาะ
เขาคือเด็กธรรมดาตอนแรกไงเขาที่ถูกเลี้ยงดูด้วยลุงวันนั้นไง
ใช่ คุณลุงกับคุณป้าใจร้ายและลูกชายที่ชอบแย่งของเขากิน
ครับป้า
เข้ามาแล้วค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็น
แค่เหมือนจะตาเลย
ตาลนะฮะ <laughs> ตาลประจำบ้าน แฮร์รี่ก็จะวิ่งมาแล้วบอกว่ามีจดหมายมาส่งฮะลุงก็บอกว่าไม่มีของแกหรอกห้องที่เล็กกว่าหอ
ห้องแฮร์รี่เหรอเนี่ย
ใช่ แล้วก็จะโดนวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะให้ตื่น โอ้เล็กมาก เล็กมาก
ห้องใต้บันได
ใช่ได้ไอเดียแล้ว
ห้องใต้บันได24 ชั่วโมง
ได้ไอเดียแล้วภาณุอยากได้บ้านใหม่ยัง
เออ
ห้องวันยงมันสบายไปปะ
ห้องนี้แหละอยากได้ทำอะไรสร้างขึ้นมา
หลังจากดูบ้านแฮร์รี่เสร็จนะทุกคนแล้วก็มาแวะกินอีกแล้ว
มันมีอันนึงแบบเป็นอาหารสำหรับผีเมืองอะไรอะ
สลิธีรินเมืองเลยเหรอ
สลิธีรินก็อันนั้นอะของคุณ
กริฟฟินดอร์
บิดอแล้วอาหารเป็นอาหารแบบในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทุกคน
จริงเหรอ
น่าจะใช่นะก็มันมีเมืองบอกเลยอะ
เป็นแบบจานที่เขาทำสำหรับบ้านนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต้องลองชิม
ทุกคนคะนี่ค่ะอาหารของเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ของเรานะฮะก็คือจริงๆมันจะมี4บ้านใช่ไหมทุกคนแต่เราอะสั่งมาแค่3บ้านนะคะเพราะว่าจริงๆอะไม่ได้จะสั่งมาทุกบ้านอย่างนั้นจริงๆจะสั่งมาแค่2บ้านคือกินคนละอันนะแต่ภาณุอะมันจะสั่งทุกอันนะแบบจนครบอะทุกคน
อยากรีวิวไงว่าอร่อยเปล่าเพราะว่าอาหารหน้าตาแปลกประหลาดมากเลยดูดิอันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
คุณ เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูเองนะคะว่ารสชาติแต่ละอันเป็นยังไงแต่เห็ดผัดเขาน่ากินมากเลยอ่ะ หอมอร่อย
มันคือไส้กรอกป้าไหนดูดิไส้กรอกนี่
<laughs> หยอกหยอก ใช่น้องเป็นไส้กรอก
ไส้กรอก
แล้วผมก็โปะมันบดเข้าไปนะทุกคน
คุณใส่ไส้กรอกแล้วอร่อยไหมดูดิชิมดิ
โอ้ อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
มันคือไส้กรอกเยอรมัน ส่วนผสมข้างในรสชาติมันจะไม่เหมือนไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะคือมันจะหนังกรอบทุกคนเวลากัดไปนะคะมันจะมีเนื้อสัมผัสที่ไม่ได้แบบแหลกละเอียดเท่าของแบบในเซเว่นอะ
อ่า
ในเซเว่นมันจะแบบว่ากินแล้วเนื้อข้างในมันจะเนียนหมดใช่ปะแต่อันนี้มันจะมีความหยาบๆให้เคี้ยวนิดนึง
อ่า อ่า
แล้วก็หนังกรอบแล้วเวลาคุณเคี้ยวไปอะมันจะมีน้ำออกมา
อ่า
ซึ่งมันอร่อยมากเลยทุกคน อันนี้ดี ต่อไปเดี๋ยวผมขอลองของบ้านนี้มันเขียนว่า beef roast นะคะทุกคน จิ้มด้วยอันนี้ และ เข้าปากไปซะ มันเกือบเหนียวแต่มันไม่ถึงกับเหนียวไม่ได้เหนียวทุกคนแต่แค่เกือบละอีกนิดนึงจะเหนียวละใช่
เหรอ โอ้เป็นไก่เป็นชิ้นเลย
ใช่น้องเป็นไก่นะคะอุ๊ยอร่อยมาก
ไก่อร่อยสุดเลยเหรอในนี้คุณเอาไหนอร่อยสุด
อร่อยทุกอันเลยอ่ะเฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะทุกคน
อะไร
ไก่มันมีกลิ่นเครื่องเทศใช่ป่ะพอกินเกือบจะไปปลายมีกลิ่นดินตีขึ้นมาเบาๆกลิ่นดินแต่เหมือนแบบเป็นกลิ่นที่เขาตั้งใจอ่ะแต่ทุกคนดูความแบบบ้านนี้ดิดูความแบบเนี้ย
ดินเหรอ
นะ
คืออาหารตรงนี้มันเล่นกับรังสรรค์ที่แบบน่ารักดีเนาะคุณทับทิมเนี่ย
กินได้จริงปะวะ <laughs> เหมือนมากเลยดินอะ
อะไรอะ ชูครีมเปล่าข้างดินคืออะไรอะ
ข้างในน่าจะเป็นขนมปังแต่ผมมาชิม
อัน นี้ดินจริงปะเนี่ย
ไม่จริงดินี่ไง
คุณจะชิมดินเลยเหรอ อุ้ยเป็นไงโกโก้ผงอะไรโอริโอ
ไม่ผงอะไรสักอย่างอะ
เฮ้ยมันเป็นดินจริงด้วยเนี่ย
มันไม่ใช่ดินจริงแต่มันมีกลิ่นดินด้วยว่ะ อะไรอะทุกคน
อาหารเวทมนต์ของจริง คืออะไร ไหนดูดิ คืออะไรอะชูครีมใช่ไหมที่ผมเดาถูกเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายๆชีสบอลอะ
เหรอ
แต่เป็นแบบแป้งหนึบๆแบบอุ้ยอร่อยมากเลยอันนี้ทุกคนจานนี้เอาที่หนึ่งไปเลยอ่ะผมรู้แล้วข้างล่างเป็นมันบด
อ๋อ
ข้างบนมันไม่
ข้างล่างเป็นมันบดนี่ใช่ไหมครีมเนี่ย
ข้างบนมันไม่ใช่อะไรแหละไม่ใช่งาไม่ใช่โอริโอไม่ใช่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มองไม่รู้
ก็มีเค้กนกฮูกด้วย
แต่ตอนนี้เราเหลือเค้กน้องพิวิกนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะมันใกล้ปิดแล้วเราต้องรีบทำเวลาแล้วมาชิมกันดีกว่าว่าน้องจะรสชาติเป็นไงนะทุกคนนี่ ตัววูนุ่มมากเลย
มันคืออะไร อร่อยไหม ไม่อร่อยเหรอ
ไม่เท่าไหร่ทุกคนอันนี้ไม่เท่าไหร่เนื้อครีมมันเบาๆฟูๆ หอมๆแต่มันหวานค่อนข้างหวานนะคะทุกคน สำหรับเรานะทุกคนถ้ามานะคะอยากให้ลองมาชิมอาหารแต่แนะนำนะร้านอาหารเนี่ยอาหารอร่อยมากจริงทุกคนแนะนำเลยว่าแบบอร่อยทุกอย่างอร่อยแบบว้าวอ่ะไม่ใช่แบบก็อร่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนอร่อยแบบว้าวอร่อยแบบต้องมาทุกคนอันนี้ต้องลองอันนี้ยังชอบเลยถูกปะ
ถูก
ผมว่ามาเราเข้ามาต่อนะคะแล้วก็เจอชานชาลาที่9 3/4เลยหลังจากกินข้าวเสร็จนะทุกคนก็วาร์ปมานี่นะนี่ ว้าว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 ทุกคนและนี่คือฮอกวอตส์ของพวกเรา โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็แปลงร่างกลับมาในร่างเดิมนะคะ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จนะคะ แล้วเราก็อยู่ยันเขาปิดจริงๆทุกคนเรามาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งบอกเลยไม่พอทุกคนอาจจะต้องจองรอบเช้าหน่อยนะคะ แล้วก็มันอยู่ได้ทั้งวันจริงๆอะทุกคนคือเมื่อกี้ก็คือเร่งเดินออกมานะคะ เพราะว่ามีเสียเวลาไปตอนกินข้าวกันนั่งดื่ม butterbeer นิดหน่อยนะทุกคนแล้วเราก็เสียเวลาซื้อของอีกนะคะ ก็เผื่อเวลากันมาเยอะๆนะใครอยากมา ก็วันนี้เป็นโลกเวทมนต์ที่แบบสนุกมาก
ผมว่า ใคร ใครเป็นแฟนแฮร์รี่
อืม
ต้องมา หรือไม่ใช่แฟนแฮร์รี่ต้องการอะไรที่แบบว้าวแบบดูเบื้องหลังการทำงานของเขาได้เห็นอะไรหลายอย่างจริงเราถ่ายไม่ค่อยครบหรอกผมแนะนำว่ามาดูใช้เวลาทั้งวันนี้จริงๆแล้วก็ของแฮร์รี่น่าซื้อมากผมซื้อมาเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ อ่า ใช่คือภาณุเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนละลานตาแล้วมันแบบซื้อไม้กายสิทธิ์มา 3-4 อันอะ
คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนผมป่ะอาจจะคนละ gen ก็ได้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะผมดูแฮร์รี่แล้วผมอยากมีไม้ติดผมใช้ตะเกียบเล่นนะแต่ก่อน
ก็ถือว่าคุ้มแต่ว่าถ้ามาเร็วกว่านี้จะดีมาก
ก็ผมว่า
เป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็ว้าวมากว้าวไปทุกอย่างโอเค โอ้ไม่ไหวแล้วออกมาปุ๊บหนาวเลยทุกคนไว้เจอกันใหม่กับทิมมี่ทาม EP หน้านะคะไว้จะพาไปตะลุยอะไรสนุกสนุกอีกนะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ทิมมี่ทาม